คุณผู้ชมคะ
ครับ
ช่วยดูภาพนี้กันหน่อย
เออ
แล้วคุณผู้ชมช่วยตอบมาด้วยว่านี่คือขาอะไร
อาหารอะไรล่ะอาหารกุ้งกับอะไรอ่ะ
ส้มตำ
ปู
ใช่ไหม
อ่าปู
ลักษณะมันเป็นยังไงขาปู
ขาปู
นี่
อุ้ยอุ้ยขนลุกไม่ใช่ขาปูแล้ว
อ้าวก็คนที่เขา
ปีเตอร์อันนี้ขาปีเตอร์
ร้านส้มตำตอบกลับมาว่าขาปูค่ะ
ขาปูมีขนเหรอ
เพจอีซอขยี้ข่าวสามก็โพสต์เรื่องนี้
ฮะ
หลายคนสงสัยเหมือนพี่ก๊อฟ
ครับ
ขาปูมีขนด้วยเหรอ
บอกว่าเป็นหนวดยังโอเคกว่านะแต่ปูไม่มีหนวดใช่ไหม
คือ
นี่มันฟังไม่ขึ้นไง
คือลูกค้าที่ไปกินอ่ะกินจนหมดแล้วด้วยอ่ะแล้วเจอขาขานี้อ่ะแล้วทักไปถามที่ร้านร้านตอบกลับมาว่าขาปูค่ะ
อุ้ย เหรอ โอ้โหพันอะไรอะครับ
จบแค่นี้เลย
ฮะ
ขาปูค่ะ
อ๋อไม่มีมากกว่านี้เหรอ
เขาบอกว่าร้านเขาอ่ะสะอาดทุกอย่างนะ
อ๋อ
ล้างน้ำแช่น้ำแข็งอะไรแบบโหไม่มีอะไรแบบที่นอกเหนือจากปูแน่นอน
อุ้ย มัน มันมันเหมือนปีเตอร์อะ
แล้วกินหมดไปแล้วอ่ะพี่ก๊อฟทำยังไงอ่ะ หรือว่าเคี้ยวค่ะ <laughs> หรือว่าเคี้ยวส่วนอื่นไปแล้วแล้วเหลือแค่ขา
แล้วตัว
หรือเปล่า
ปูสาบ ปูสาบเปล่าเป็นพันนี้เปล่าปูสาบ
เอ๊ะเรามีภาพเปรียบเทียบให้ดูว่าขาปูกับ
นี่ไงอะไรนี่ขาปูนี่
ขาในจานอ่า
มันจะมีแหลมแหลมเนี่ยไงตรงปลายอ่ะเนี่ยนะ เขาไว้จิกเวลาเขาเดินไง อัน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 ทางด้านซ้ายเนี่ย
อ่า
ถ้าหากว่าไปจิกในทรายนี่ขาหักนะ
หรือ
ฮะ
ส้มตำปูขน
เออมิวโอเค
ใช่ป่ะมันจะมีฤดูกาลของปูขนนะที่คนชอบกินปูขน
อ๋อโอ โอเคมิวเป็นคนมองโลกในแง่ดี
อ่าส้มตำปูขน
ปูขนมันสีนี้เหรอครับ
ก็มันผ่านโดนบีบมะนาวโดนน้ำปลาโดนตำ
ฮะ
เลยกลายเป็นแบบนี้
โอ้ยไม่อยากนึกภาพเลยว่าไอ้ตัวของ
อื
ไอ้ตัวของขานี้ไปไหนอ่ะ
ม ก็ไม่เป็นไรค่ะลูกค้าบอกว่าก็นั่งร้องไห้ไปหนึ่งรอบแล้ว
โถ
หลังจากกินเสร็จแล้วเจอขานี้ขาปูแรกปู
เฮ้ย เหรอ
อืม ก็กินไปแล้วไม่เป็น
เหรอที่ร้านก็ยังยืนยันเหรอเนี่ย
ใช่ ส่งรูปไปให้ที่ร้านดูแล้วแล้วถามว่าขาอะไร
ไปไม่ถูกเลยข่าวเนี้ยขาปูนะ
อืม ค่ะ ปูค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมครับที่ชมอยู่เม้นมาหน่อย เก้า เอ็ม คอร์ของเราคุณคิดว่าขาอะไร
อืม
เออขาอะไรอะ ขาปูไหม
เผลอๆดูดไปแล้วเวลาแบบส้มตำปูเนาะ
อุ้ยเม
ส้มตำปูก็ต้องดูดปูอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ล มันไม่มีเนื้อออกมาดิ
ก็เขาบอกขาปู
เอ้ยไปข่าวเลยดีกว่าเออข่าวนี้คุณผู้ชมฮะมีผู้หญิงคนหนึ่งฮะเขาไปจอดรถตู้ราคาสูงอยู่นะฮะ อยู่ริมทางแล้วก็ปรากฏว่ามีนกยูง ตัวหนึ่งบินมา เดินมาไม่ใช่บินเดินมาเดินมาเสร็จปุ๊บมองที่รถ แล้วเคือง เครื่องเครื่องรถฮะโอ้โหทำร้ายรถนะสิ
เหรอ
เออ จริงๆเมลนี่เรื่องจริงนะไม่ได้โกหกนะอ้าวตั้งใจดูฮะโดยเฉพาะเลขทะเบียนรถครับเชิญครับ
เออ
น้องลีโอนกยุง นกยุง นกยุงมาลอยหมดเลย no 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 อุ้ยมันลอยหมดเลยอ่ะ Oh my god.
ชอบเสียงเจ้าของรถ
No no no
แล้วก็น้ำเสียงสดใสฮะคือเหมือนโกรธแต่ก็เอ็นดู
<chuckles> ค่ะ พี่ก๊อฟแต่เดี๋ยว
ในเวลาเดียวกัน
ความสงสัยเนาะ
เออ
แล้วไปจอดตรงไหนทำไมไปเจอนกยูง
คิดเหมือนพี่เลยนกยูงไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงก่อน
ไปไหนอะ
เออหรือว่าบ้านฝั่งตรงข้ามที่เขาเปิดประตูให้เขาเลี้ยงเหรอ
เออ
แล้วมันเลี้ยงได้ไหมจริงๆแล้ว
มันไม่ง่ายนะที่อยู่ดีๆคุณจะจอดรถตู้แล้วเจอนกยูงอะ
นั่นไงผมถึงบอกไงฮะให้ตั้งใจดูทะเบียนรถ ผมพูดเล่นเอออย่าไปจริงจังนะเออมีคนสงสัย เราสงสัยไหม
ค่ะ
เออไม่มันมันโกรธอ่ะแหมทีมงานมาไวเลยนะทีมงานมาไวเลยนะ
<laughs>
ตัวท้าอยู่ไหน ตัวท้าอยู่ไหนทีมงาน
ไหนขยายขยับภาพนิดนึง
ใจถึงหน่อยจะมาก็มาให้ครบ หนึ่งสามหกแปดฮะผมบอกให้
อ่า
เพราะผมเพ่งไปแล้ว <laughs> เออเอาอย่าไปสนใจตัวเลขมาข่าวดีกว่า
เออทำไมเขาต้องเหมือนแบบกระโจนกระโดดหารถเลยเนาะ
ไปดูไปดูคำเฉลยนะฮะ
อืม
นายเผด็จลายทองผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชบอกว่าแบบนี้นะฮะมีความเป็นไปได้ที่รถคันนี้ขัดมาจนเงา
อ่า
เงาเหมือนกระจก
แล้วมันเห็นตัวเอง
มันเห็นตัวมันนึกว่าตัวอื่นมาในถิ่นของมัน
อืม
มันปกป้องถิ่นฐานฮะ มันพยายามจะไล่ไงไปซะไปืซะนี่มันที่ของฉันมันก็เลยเหมือนเข้าไปจิกเข้าไปตีไปไล่
อ ม
นี่ เป็นซะแบบนี้
อืม
นะครับ นี่ดูดิเห็นไหมไหมไหมมันแบบมีการแบบแบบ
อ๋อนี่ไง
เข้าไปจู่โจมอ่ะ
อืม
เออนี่แหละนะฮะคือสิ่งที่เกิดขึ้น
ค่ะ
แต่ก็ยังงงอยู่ว่ามาจากไหนน้องอ่ะ
จากไหนก่อนเออ
น้องมาจากไหนอะลูกเอ้ย
ไม่มีไม่มีรายละเอียดมาให้เนอะว่าไปจอดตรงไหนใช่ป่ะคะ
เออ ไม่ไม่มี
ไม่มี
<laughs> ทำไม มิวเอาอีกแล้วว่ามิวบางทีก็อยากรู้แบบละเอียดไป
<laughs> อยากรู้
คุณจะขับไปดูเหรอ
อยากไปเห็นนกยูงเหมือนกัน
แล้วคุณจะขัดไปให้เงาเลยแล้วก็ไปจอดตรงนั้น
ใช่ อยากรู้ว่าเขาจะทำเหมือนกันหรือเปล่าไง
เนี่ยเราอะ ไม่เสียแรงที่เอกวิทย์ป่ะ
เรียนวิทย์คณิตมา
อ๋อโอเค ชอบทดลองนะ
ใช่ ต้องหาคำตอบให้ได้
เออโอเคโอเค
ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารัก
ฮะ ครับ
คือเอาจริงนะคะ เวลาที่คนเราเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วอยู่โรงพยาบาลน่ะ
เออ
นอกจากมันป่วยกายเนาะ บางทีใจมันห่อเหี่ยวเนาะ
ฮะ เออจริง
โอ้ห่อเหี่ยวอ่ะ แล้ววันเกิดอ่ะ ทำยังไงอื
อุ้ยเหรอเข้าโรงพยาบาลวันเกิดด้วยโอ้
ม จริงก็มาเยี่ยมมาเป่าเค้กอะไรไม่ได้ใช่ป่ะเพื่อนๆก็มาไม่ได้
ฮะ
ญาติก็มาไม่ได้ แล้วทำยังไงกันดี อยากจะให้กำลังใจผู้ป่วย ไปดูคลิปนี้ค่ะ นี่ น่ารักไหม
คือคือพยาบาลเขาทำกันเองเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้น่ารักมากเลยอ่ะ
แล้วคนโพสต์ก็คือเป็นพยาบาลค่ะ นางสาวประภัสสรสำเภาทองนะคะ
ครับ
ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลบ้านแพ้วสมุทรสาครค่ะ ก็ร่วมกันกับเพื่อนๆ พี่ๆ พยาบาลของโรงพยาบาลเซอร์ไพรส์วันเกิดให้คนไข้
ฮะ เออ
นำเค้กจุดเทียนไปอวยพรถึงเตียงผู้ป่วยเลยนะคะ
ครับ ฮะ
นี่ค่ะ ดูแลที่ไม่ใช่แค่ร่างกาย เอาใจใส่ดูแลถึงจิตใจของคนไข้ด้วยแต่ต้องขอย้ำว่าอย่าดราม่านะคะ
โอ้
ได้มีการขออนุญาตเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
ขออนุญาตทั้งญาติผู้ป่วย ขออนุญาตทางโรงพยาบาล
ครับ
เพราะว่าบางทีการจุดเทียนจุดอะไรใช่ไหมคะ
อืมอืม
เขาก็กังวลเรื่องของความปลอดภัย
ฮะ
เขาขออนุญาตทุกอย่างเรียบร้อย แล้วก็จุดเทียนให้เป่าเค้กง่ายๆแบบนี้
ครับ
ก็ใจชื้นขึ้นมาเนาะ
เออ
อืมอืม
เออเข้าไปอ่านในเม้นต์ยังไม่มีใครเม้นต์มาเลย
น่ารักมาก เรื่องอะไรคะ
เม้นต์แต่ว่าคุณมิ้วสวยจัง
แล้วคนเดิมด้วยที่เมนคุณมิวสวยจังอะ
<laughs> เหรอ
มิวเข้าไปอ่านเหมือนกันขอบคุณนะคะ
แฟนคลับคุณนะสิ
เมนเข้ามาอีกชอบมากเลย
เออ เออเอออ่ะพักก่อนนะ
ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาฮะ